กำลังจะถ่ายคลิปสายๆ
โอ้มาแล้วครับ
ปลายางครับอันนี้ครับ
โอ้ปลายางครับ
ปลายางสีเทาครับ
นี่
ปลาเผาะสีเขียว
ยอด
ตัวนี้อาจจะล้มสถิติความใหญ่ของตัวแรกเขาได้
เฮ้ยอัดมาแล้วครับ
อาจจะหนักกว่าขึ้น
โอ้โห อัดมาแล้วเฮ้ยอัดมาแล้ว อัดมาแล้ว
เป็นจังไร
เฮ้ยอัดมาแล้วเฮ้ย โอ้โหโดดมาเลย
โอ้โห โดนแล้ว
โอ้โห ปลาโดด
หลังเขียวครับ ปลาเผาะเหมือนกัน
ปลาเผาะนะครับ
เขียวเขียวเหลืองเหลืองครับ
โอ้โห
8 โล
โอ้โห เจ๋วครับสุดยอดเลย โอ้โห เลยครับ
ใจเย็น ค่อยหมุน
ให้ตักไหมครับ โอ้ไม่ให้ตักอีก
ตัวเล็กครับตัวเล็ก
โอ้ยานเห็ดปลารุดเด่นนี่
ค่อยๆค่อยๆหมุนนี่เฉยครับ
เอ้ยค่อยๆหมุน
ระวังคุบคันนั้นโทรศัพท์หลุดมือนะครับ
<laughs>
หมุนมาครับตัวเล็กๆ
มาแล้วครับ หมุนติ้ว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 
สีเทาอีกแล้วครับ
ปลายางครับตัวนี้โอ้อิ่มแล้วครับอิ่มน้ำ
น้ำครับ
เกี่ยว
ใหญ่ๆครับหมุนสบายๆ
มาครับพี่ปามาใหม่อีกแล้ว แต้มที่ไรแต้มที่8
8
ปาดผมก็แต้มที่เท่าไหร่5
5 8ครับ
5 8
งวดนี้แหละครับ
เกี้ยว ดูครับ จับขั้นถ่าไว้เลยว่าซะ โหดดี
ตีตื้นขึ้นมาเขาจะแซงผมแล้วครับผมต้อง
ตอนไหมครับ
อยาก
<laughs> ยังเหรอ โอ้แต้มที่10มานะครับ10-7
ยังไม่ห่างกันครับ
ยังไม่ห่าง แต่ถ้าแต้มห่าง เราจะเอา2ตัวที่ได้ก่อนมาอ่างนะครับบาง อันนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ของผมก็กินเหมือนกัน บ่อยู่เว้ย นี่ๆๆโอ้ยโชว์หน่อย
ฮะ
โชว์แน่โชว์แน่
แตรแตรแตร
เฮ้ย ปลาเผาะ
เฮ้ยดิเฮ้ยดิเฮ้ยดิ
เบิ่งครับ
เฮ้ยดิเฮ้ยดิ
เบิ่งครับปลากินครับ เบิ่งปลาตอดของผม มันตอดเลย เป็นจังหวัดก็ได้ โอ้มาแล้วครับของผมเป็นปลาเผาะนะครับ ตัวนี้แต้มที่11ไอ้ปาล์มกับอันมานะครับ ปลานะครับ
เหมือนกันครับ
โอ้แต้มที่14แล้วนะครับตีออกห่างแล้ว14 ต่อ 11ปลาโถ
น้อยครับ
นี่ครับ ปลาเผาะนะครับ มาอีกแล้ว แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับขี้ค้านนับแล้ว
ตามมาแล้วครับตอนนี้1-2ครับ
โอ้โหสุดยอดครับ ตอดของผมนะครับผมอยาก เต้นมาอยู่ ไล่สายไปกัน โซนะครับ <coughs> เด็ก
ปลาทองครับ
ปลาเผาะ มาแล้วครับ
ตัวเดียวเลย
<laughs> แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเลิกนับแล้ว โอ้ย ปลาเผาะ ปลาเผาะอีกแล้ว สวย
น้อยน้อยครับ
ไปลูบๆค่ำๆกล่องเด้ว่ากล่องไม่บ่โอ้บ่ดอกว่ะ มาอีกแล้วครับ โอ้เสียดายเมื่อกี้เฮ็ดหลุด
กลางอากาศ
อยู่ท้ายเรือ
ดึง
โอ้ยมาแล้วครับ
อีกแล้วครับ
แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ มาแล้วครับปลาอะไรไม่รู้นะครับ วันนี้ก็ถือว่า ก้าวขาออกจากบ้านถือข้างนะครับ ไซส์เดิมมาตรฐานใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อย อีกแล้วครับอีกแล้วครับ
เป็นแบบว่า แอคชั่นร้อนนะนะ
โอ้ มาแล้ว ของผมก็ตอดนะครับคันของผมก็ตอดนะครับ โอ้โหอะไรบุ้มบั้มบุ้มบั้มมาเลย โอ้ยไซส์สวยครับตัวนี้ปลาเผาะ
จะดึง
สุดยอด
ไปแล้ว โอ้โห
โอ้มาแล้วครับพี่ปาล์มมาแล้ว โอ้ยระวังเหงี่ยงเข้าหูนะครับ
เจอ
โอ้ยน้ำในเรือขึ้นหลายแท้
โอ้โหเดี๋ยวค่อยดูตอนเย็นครับน้ำในเรือ
โอ้ มันห่อนบ่เลยเอาน้ำใส่
น้ำใส่
โอ้ยสุดยอดครับ โอ้ กินอีกแล้วครับ บ่แดดบ่ครับ โอ้บ่ปาก
อากาศเย็นสบายครับเมื่อ
สงสัยร้อนครับเลยถอดหมวก ปลาอะไรครับ
ลืมใส่หมวกกับลืมฮอดฮ้อน
โอ้โหเจิดเจิดเจิด สวยเลย มาอีกแล้ว สายนี้ตึงมือแล้วครับ โอ้โห
มาแล้วครับ
เขาคายน้ำออกจากท้องแล้วก็เบาวิวมา โอ
ดึงมาแล้ว
้ โอ้สวยเลยครับตัวนี้ ปลาเผาะอีกแล้วนะครับ
ปลาเผาะอีกแล้วครับแมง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 
สุดยอดครับ ดูคันของผมก็ตอดเงียบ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 ไม่รู้จะถือหรือเปล่า
เอารอบตัวใหญ่ๆนะครับมาอัดตะกั่วนะครับ
<laughs> โอ้ยเจ็บใจขนาดครับ เล่นกันแต้มนั้นแต้มนี่ว่าไพ่ใดนี่ชนะเลย โอ้ย แพ้แล้ว
ตัวนี้จะเป็นตัวปิดเกมไหมครับ
<laughs> ตัวปิดเกมครับผม
ตัวเล็กๆก็ชนะ
โอ้ย ไม่เหลือละ
ตัวเล็กๆก็ชนะ
ปลาเผาะครับผม
ตัวนี้แชมป์ครับ
เอาไว้ข้างนอกก่อนอย่าเฝ้าเอาลงไป <laughs> หยุดเลย